มีคนตามมาแล้ว บ่าวขุนก็ต้องเฝ้าๆ แหน่จักหน่อยนะครับ โอ้โห ขายาวมาก นี่บ่าวขุนเคยได้ประจำนะครับ โอ้ย บริสุทธิ์นะครับผม เห็ดออกหลายปานนี้ หาป่าที่ 2 แล้ว เดี๋ยวบ่าวขุนพามาหาป่าแรกนะครับผม ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับผม อ่ะ ไปชมกันเลยครับ โอ้ มีคนขึ้นไปแล้วพี่น้อง ดอกแรกนะครับผม โอ้ สวยเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีคนมาเก็บอยู่นะครับผม แต่ก็ยังเหลือนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมาแต่เช้านะครับผม อ่ะ ไปลุยกันต่อเลยครับ ว้าว ป่าแรกก็ยังเหลือให้บ่าวขุนนะครับผม นี่ครับ โอ้ ดอกสวยๆ นะครับผม ก็นึกว่าคนมาหาแล้วมื้อเช้านะครับ แต่สงสัยเขาอาจจะแนมบ่เห็นนะครับผม โอ้โห สวย สวยงาม สวยงาม ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ เพิ่นกำลังออก โอ้ สามดอก เดี๋ยวบ่าวขุนจะเอาดอกใหญ่กว่าหมู่นะครับ สองสามดอกก็เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะครับ นี่ครับผม เพิ่นอยากออกแต่ว่าอากาศมันแห้งนะครับ อันนี้เป็นป่าแรกนะครับผม ซึ่งบ่าวขุนมื้อเช้านี่ไปป่าสองก่อนนะ เพราะว่าป่าพุ้นน่ะเห็ดเพิ่นหลายนะครับ ป่านี้ก็หลายคือกัน แต่ว่ามันหาง่ายนะผม คนก็มาย่างหลายนะครับ เฮาไปป่าพุ้นก็เห็ดหายากนะครับผม มันก็จะเหลือดอกใหญ่ๆ ไว้ให้เฮาหานะครับ อ่ะ ย่างต่อครับพี่น้อง เผื่อได้เพื่อนนะครับผม โอ้ นึกว่าดอกใหญ่บ่เหลือแล้วนะครับผม นี่มาบังขอนอยู่นะครับผม เราต้องวนหาดีๆ นะครับ โอ้ย ท่ากินซะเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ท่ากินนิดนึง ประมาณนี้นะครับ จะไปขูดขาที่บ้าน สวยงาม ท่ากินหนึ่งข้าง บ่น่าเชื่อว่าเห็ดมันจะเหลืออยู่นะผม โอ้ คนบ่มาหาก็ได้เนาะ นะครับ สาเหตุที่บ่าวขุนบ่มาป่าแรกก็เพราะว่าป่าเพิ่นโล่งนะครับ ถ้าเฮาเห็นก็สิดอกน้อยๆ ประมาณนี้นะครับผม ดอกใหญ่ก็สิยาก เพราะว่าเฮาต้องไปหาตามป่าแบบว่ารกๆ นะครับผม นี่ครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังนะผม บริเวณนี้ บ่ออกข้างบนก็ออกข้างล่างนะผม บ่ออกข้างล่างก็ออกข้างๆ นะครับ ไม่เคยผิดหวังนะครับพี่น้อง โอ้โห ป่าแรกเรา สวยงาม ถ้ากินนิดหน่อย ดอกแรกยังว่าสวยแล้วนะผม ดอกที่สองนี่งามกว่านะครับ โอ้ มีคนตามมาแล้ว บ่าวขุนก็ต้องฟ้าวๆ แหน่จักหน่อยนะครับ โอ้โห ขายาวมาก เดี๋ยวไปขูดขาทีหลังนะผม คนมาแล้ว คนมาแล้ว หนีก่อน มาข้างบนนี่แฮงงามคักพี่น้อง ครับ สงสัยคนบ่ขึ้นมานะผม เป็นที่บ่าวขุนเคยได้ประจำนะครับ โอ้ย บริสุทธิ์นะครับผม บ่มีฮอดฮอยทากนะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ คุ้มค่าที่เดินมา เมื่อกี้ไปเจอแฟนคลับนะครับผม ก็มาทักทายบ่าวขุนนะครับผม เพิ่นว่า แม่นเจ้าชื่อโทมัสบ่ ข้อยติดตามช่องยูทูบเจ้าอยู่ ก็เลยว่าแม่นแม่น ลาวอยู่วิเชนซานะครับผม ไกลจากนี่ก็ประมาณเกือบ 50 กิโลนะครับผม ลาวเป็นแฟนคลับบ่าวขุนนะ ผมก็ขอบคุณหลายๆ มาเจอกันอยู่ป่านะครับ ลาวก็มาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วว่านะครับผม นี่ก็เป็นความสุขนะครับผม ที่เราเห็นแฟนคลับ แล้วก็เห็นคน Italy ที่แบบว่านิสัยดีนะครับผม ทักทายนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับผม เจออีกแล้วหนึ่งดอกนะครับผม สวยงามนะครับ จะหลบแค่ไหนก็ไม่พ้นนะครับ นี่ครับผม ตรงที่บ่าวขุนเคยได้นะครับผม แวะมาเบิ่งก็ได้คือเก่า ดอกที่สองนะครับ นี่ใกล้ๆ กัน โอ้ สุดยอดเลยครับตอนนี้ ขาวจั๊วเลยนะครับ เสียดายข้างบนคนหลายนะครับผม บ่าวขุนก็เลยต้องย้อนกลับมาแล้วก็คงสิกลับบ้านแล้วนะครับผม ถือว่ามื้อนี้ได้พอสมควรแล้วนะครับ กำลังสิลงไปหารถนะครับผม โอ้ย ตกปุกอยู่ ผู้ใดก็อยากสิกลับบ้านนะครับผม เห็ดออกหลายปานนี้ครับ สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นป่าแรกนะครับ ที่บ่าวขุนกลับมาจากป่าสองนะครับผม มาหาก็ถือว่าได้พอโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าคนหลายหลายครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวขุนแล่นเอานะครับ บ่ได้ย่างหา แล่นเอานะครับมื้อนี้ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ